เดี mm ๋เ hmm. ด uh ี๋ยวโอ้จดีอเนะไกะบุพเพนุคุณอนเส็บัดีเนะุพเพนคุณหรือว่าอซทุกท่านเนาะที่เขาซูมติดตามไปน้ำกันเนาะเนาะืนนี้ก็จีพาวเขาไปเข้าป่าแล้วก็ไปเที่ยวป่าเนาะ ไปยิงไกป่าเด้ไปยงิงอันตัวกระหอกตัวนยเนาะแล้วก็ไปบึงรู้จีมีตัวกวางตัวฟันคือเขาเบึงบ่เนาะมาหินใหญ่ตัวนี้ก็มีตัวฟังตัวกวนมาอยู่เนาะไปเดิมเพื่อนทุกคนกำลังไปไปบึงทางดูเนาะจะไปทางใดจึงจีไดเนาะอู้ผาปดุงนี่คือว่า มันสักสวยงามเนาะหมู่เพิ่นทุกคนเนาะไปสิพาการไปเที่ยวป่าเข้าป่าเด้อหมู่เพิ่นทุกคนเนาะไปเด้อหมู่เพิ่นทุกคนเนาะนีอะไรตัวนึงนี่เคสิแม่นตุลิงเด้อบ่แม่นเนาะตัวนี้ห่างเหย้อตัวนี้โอ้หนักเนาะนียไปหาเด้อ

c u t i ế o c u là các c t o c á o là c e o l p theo là tiếp t o l c e là t i ế h e o là c i ế p c á l l o là o là c á i ế p t o o l e o t h e t i o u là c o l o là c á o t h e tiếp t o o l e o là c l o l h e h e o l l i t t l e o i t o là t o l o u t ย่าเกาตจอมากจีตีเยอนีมมวดนนะฮะพกเรา้อตัวกีจบอกตนวน้อเองกวโก้ไปฟันกาไปเบิงเนาะตตยแล้วฝืนเนี่ห่างเหยานี่ตัวนี้นะบ่แมงตุลินอีเนาะตัวนี้นะ moment bên tù linh đi tù linh bưng Nam Khơi tù linh thì bộ khứ đó tù linh bây hồi chỉ phải phâu tên nữa phâu dù mấy hình nhanh nhai hơn kì năn con hiểu năng hiểu năn hiểu là tù linh giờ nó sát tỉ tế phải ไปดีนะมูเพื่อนทุกคนเนาะเวลานี้เราจะไปการตัวใก่ป่าเนาะไปกางไก่ป่าดูที่หินบ่เนาะที่หินไก่ป่าการไก่ป่านอนเนาะที่หินไก่ป่านอนเนาะไปไปทำกันเด้อมูเพื่อนทุกคนไปนะมูเพื่อนทุกคนเวลานี้การมองนี้เนาะก็หินตัวไก่ป่าเท่า Manhe hệ hình, bora bocca đem bora hai yu tư mãi nó dạy vào sớm quá nó képa mhm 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 kia tôi sẽ tìm trong chạy trả ghế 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 này cây on. này ghế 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 cây ghế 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 Cây on nó. ghế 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 một phần ghế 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 cười ghế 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 này

cái gì chứ? Cái gì chứ sang nhưng mà nó thấp thay chạy chạy chỉ bỏ ra ở một phần lục quân về là này có họ pin cây ba kia lại nọ pin cây ba là nè tối tụi nè cây ba tụi tối đi วอาดีเดี๋ยอะไรยนู่นเพื่อนทุกคนก่อนมาเซตเนาะกำลังจีสุดเลยเนาะมาเ้อะเพื่อนทุกคนเนาะเวลานี้ก็ไก่ปลาก็สุดแล้วเนาะนี่หัวไก,ปก่ปลาตัวนี้เลยนะ ตัวนึงอบเดี๋ยวนี้เนาะตัวนึงก็ปิ้นยังปินงป้นยังบ่ทําสุดหั่นเฮาจะกินตัวนี้ก่อนเนะกินตัวที่อกสิมมดูอยูอออ่พอดีพอดีพออยู่นะไกป่ปนี้ อือส mm. ุดยอดเลยคนบักแซ่บ t ลยเนาะไกะ